ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapongchanal นะครับผมอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับวันนี้มีราคามาฝากนะครับไม่ว่าจะเป็นหมอนทองนะครับก้านยาวชะนีพวงมณีแล้วก็กระดุมนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับตรงนี้เป็นราคาสำหรับพ่อค้า สำหรับลงที่รับซื้อนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนนะครับใครมีก็ติดต่อมานะครับผมมีเบอร์โทรลงให้นะครับผมก็วันนี้ราคานะครับก็ต้องบอกว่ามาเต็มครับวันนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังรอราคาอยู่ขอเน้นนะครับอย่าลืมใบ จี เอ พี ไปด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ถามใบ จี เอ พี คืออะไรนะครับใบ จี เอ พี ก็คือใบที่ได้รับการรับรองนะครับจากเกษตรนะครับผมที่ออกให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนนะครับผมอ่ะพร้อมแล้วนะครับผมเมื่อไม่มีการเสียเวลานะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับยุทธพงศ์ด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเวลาที่ยุทธพงศ์อัปเดตนะครับช่วงนี้สถานการณ์ไม่ปกติยุทธพงศ์ออกตลาดไม่ได้นะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับผมเริ่มกันที่หมอนทองนะครับ เอ บี นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับน้ำหนักตั้งแต่ สองถึงหก กิโลกรัมนะครับเกรด C อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบครับผมน้ำหนัก สองถึงหก กิโลกรัมนะครับแล้วก็เกรด D อยู่ที่เก้าสิบ บาทนะครับน้ำหนัก หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมครับแล้วก็ เอ บี ซี นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทครับตกไซส์อยู่ที่แปดสิบห้องเย็นอยู่ที่ห้าสิบห้านะครับต่อกันที่ก้านยาวนะครับผม เอ บี อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับเกรด C อยู่ที่เก้าสิบนะครับส่วน เอ บี ซี อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบ บวกนะครับผมก็คือหนึ่งร้อยสิบ อัพนั่นเองนะครับ อ่าส่วนชะนีนะครับผม เอ บี นะครับอยู่ที่แปดสิบเกรด C อยู่ที่ห้าสิบห้านะครับอ่าชะนีนะครับผมต่อกันที่พวงมณี เอ บี ซี นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับผมแล้วก็เกรด D อยู่ที่เจ็ดสิบครับผมแถมกันด้วยกระดุมนะครับผม เอ บี ซี นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทน้ำหนัก หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัมบวกนะครับผมก็คือราคาของวันนี้นะครับผมด้วยความเคารพครับหากผิดพลาดประการใดยุทธพงศ์กับขออภัยด้วยนะครับนี่คือราคาเพื่อเป็นแนวทางให้กับพ่อแม่พี่น้องสำหรับใครที่อยากจะได้เบอร์ลงนะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีครับวันนี้ยุทธพงศ์ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ